อ่ามารับชมผลงานออกแบบการ์ดนะคะ อ่าตอนนี้ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้กำลังใส่สี อ่าฟอนต์ค่ะ
อ๋อใส่สีฟอนต์นะคะ อ่า อวยพรเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ฉบับนี้อืม อินเตอร์มากนะคะ เด็กเรานะคะ <laughs> ใครสอนภาษาอังกฤษคะคุณครูอะไรคะ
คุณครูมณีเนตรค่ะ
อ่า อ้าวครูมณีเนี่ยแล้วแล้วแล้วครูคนไหนสอนคอมพิวเตอร์คะ
ครูทรายค่ะ
อ่า <laughs> โอ้ <laughs> ครูสายร้อยเปอร์เซ็นต์กลุ่มนี้กำลังอ่ากล่องของขวัญอยู่นะคะ ใหญ่มากนะคะ อ๋อ นะคะ กำลังปรับแต่งอยู่นะคะ กลุ่มนี้ อ่าตอนนี้ออกแบบอะไรอยู่คะ ออกแบบพื้นใช่ไหม อ๋อจะออกแบบพื้นอยู่เนาะ อ๋อกลุ่มนี้นะคะ ใช้พื้นเป็นโทนสีอะไรคะ กลุ่มนี้ อันนี้ผลงานของใครอัศนัยเหรอ อ่า ทำพื้นเป็นโทนสี สีน้ำเงิน เป็นช่วงเวลากลางวัน <laughs> กลางคืน นะคะ อ่ากลุ่มนี้อยู่ในขั้นตอน อ่าอยู่ในขั้นตอนอะไรคะตอนนี้
เซฟรูปภาพ
อ๋อเซฟรูปภาพนะคะ ก็คือ ไปเอารูปภาพก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้อจำกัดในการทำการ์ดรอบนี้ใช่ไหมคะ
ใช
คุณครู่ให้ไปเอารูปภาพที่ไหนคะ
ที่ห้องเรียนครูทรายค่ะ
อ๋อก็คือข้อจำกัดของเราเนาะ
ใช่
อ่า ตอนนี้นะคะ เด็กๆของเราคล่องแคล่วมากเลยนะคะ อ๋อ บันทึกรูปภาพนะคะอ่ามีอยากสู้ๆให้ดูด้วย ไหนยังไงนะทัพทีมสู้ๆ <laughs> นะคะ ใช้เครื่องมือนะคะ ได้คล่องมาก ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอน อ่าเลือกรูปเพื่อจะนำไปตกแต่งการ์ดใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าโอเค นะคะ อ่าสามเครื่องนะคะ มีสามเครื่อง แต่ว่าคุณภาพของเด็กๆนะคะ ไม่น้อยเหมือนเครื่องคอมนะคะ คุณภาพล้นหลาม นะคะ นักเรียนมีวิธีการ แบ่ง แบ่งการ ใช้เครื่องยังไงคะกลุ่มนี้ลองตอบซิมีวิธีการแบ่งกันยังไงคะกลุ่มนี้
เอ่อ ทำคนละสิบนาทีค่ะ
อ๋อทำคนละสิบนาทีใช่ไหมคะ โดยดูจากตรงไหนจับเวลากันยังไง
จับเวลาตรงนี้
อ๋อ ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ พอสิบนาทีปุ๊บก็เป็นยังไงลูก
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนคนเลยใช่ไหมอ๋อโอเคสิบนาทีนี้เพียงพอไหมคะ
เพียงพอ
อ่า เพียงพอก็พอได้งานเยอะอยู่เนาะ อ่า คล่องแคล่วนะคะ ตอบคล่องมากนะคะ กลุ่มนี้นะคะ ไม่กลัวกล้องเลยนะคะ ยอดเยี่ยม ระหว่างทำอย่างนี้คนที่เอ่อไม่ได้ทำผลงานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเด็กๆทำอะไร
ช่วยกันออกแบบค่ะ
อ๋อ ช่วยกันออกแบบช่วยกันคิด
ครับ
แล้วก็ช่วยกันดูว่าเพื่อนๆทำยังไงอย่างนี้ด้วยไหม
ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ไปวิ่งเล่นนะ
ไม่
<laughs> อ่า ก็ถือว่าเราทบทวนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ระหว่างที่อ่าเพื่อนคนหนึ่งได้ทำใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอ้าวกลุ่มนี้กำลังทำอะไรคะ เห็นเป็นสีชมพู กลุ่มนี้ทำอะไรอยู่คะ ขั้นตอนนี้
ลิงก์ไปเลย
กำลังอะไรลูก
ใส่ ลุงครับ
กำลังอะไรนะ
ใส่เซนต้าครับ
ใส่ซันต้า แล้วเมื่อกี้ไอ้ที่เป็นชมพูชมพูอ่ะ มันคือทำอะไรคะ
ลบพื้นหลังครับ
อ๋อ ลบพื้นหลัง ไหนไหนเป็นยังไง ลบลบพื้นหลังยังไง ตอนนี้พื้นหลังของเราเป็นอะไรคะ เป็นสีขาวใช่ไหม
ครับ
อ๋อ เด็กไม่อยากได้สีขาวใช่ไหมคะ อ๋อ เด็กก็เลยกำลังทำการลบพื้นหลังอยู่นะคะ อ่า
เลยสี่นาที
อ่า อันนี้คือส่วนที่ต้องการลบหรือส่วนที่ต้องการเอาไว้คะ ที่กำลังทำอยู่เนี่ย
ลบครับ
อ่า ส่วนนี้อะไรนะ ลบหรือเอาไว้ตรงเนี้ยเนี่ยที่เรากำลังระบายเนี่ยค่ะ
เอาไว้ เอาไว้ครับ
อ๋อ เอาไว้ โอเค นะคะ อ่า นี่นะคะ ใกล้จะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าได้แล้วลองเรียกคุณครูมาดูหน่อยนะ ว่าจากมีสีขาวแล้วซันต้าจะเป็นแบบไหนนะคะ ให้เพื่อนๆเข้ามาติดตามดู คนที่นั่งอยู่รอเพื่อนกลุ่มนี้ อ่า แบ่งกันยังไงคะ การใช้คอมพิวเตอร์ แบ่งยังไงลูก กลุ่มนี้
จับเวลาค่ะ
ยังยังกลุ่มนี้อยู่ อ๋อ จับเวลาเหมือนกันทั้งสองกลุ่มเลย อ๋อ กลุ่มนี้ก็ลบเหมือนกัน ลบพื้นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า นะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆเราสามารถลบพื้นหลังที่เราไม่ต้องการออกไปได้นะคะ ใช้ในส่วนที่เราต้องการเท่านั้นนะคะ แต่ว่าโจทย์ของเรายากหน่อย เพราะว่าตัวซันต้าเนี่ยมีสีขาวนะคะ เยอะค่อนข้างเยอะก็จะกลืนกับพื้นขาว เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องใช้สมาธิและความอดทนในการลบพื้นหลังสูงมากนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มนี้นี่ที่กำลังลบอยู่เหมือนกันเนาะ อันนี้ลบต้นอะไรคะ
ค่ะ ต้นคริสต์มาส
อ่าต้นคริสต์มาสเนี่ยก็คือสีของต้นกับพื้นเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนเนาะ ก็เลยทำให้การลบพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเออที่จะสบายกว่าเพื่อนที่กำลังลบตัวซันต้าก็จะใช้เวลาเยอะหน่อยนะคะ
ค่ะ สบาย
ก็ไม่เป็นไรเรามีความอดทนอยู่แล้วนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามผลงานของเด็กๆกัน